สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ eFootballNonstop นะครับ ก็ต้องขอฝากทุกคนเลยนะครับ ที่ยังไม่เคยชมคลิปของผมนะครับ ก็เชิญมาชมได้นะครับ ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคดีๆนะครับ ในการเล่นเกมแล้วก็รวมถึงนะครับ อธิบายเกี่ยวกับแพ็คใหม่ๆ แล้วก็ตัวละครใหม่ๆ อัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ ว่ามีตัวไหนเข้ามาใหม่บ้างหรือว่าอย่างไร ก็ส่วนวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ เทคนิคการอัพเลเวลของนักเตะนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ไอเทมเพิ่มเลเวลนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับมีเป็นช่วงที่ทางเกมนะครับ มีกิจกรรมนะครับ EXP คูณ 8 นะครับ เนื่องจากครบ 800 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะครับ ว่าจะอัพเลเวลยังไง ถ้าสมมติว่าไปเล่น My League อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะอัพได้แต่ว่าได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ แล้วก็บางคนก็ไม่อยากจะใช้ในส่วนของตัวอัพเลเวลนะครับ อยากเก็บไปให้แบบตัวเก่งๆนะครับ ตัวดีๆของเรานะครับ ก็มาใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ ผมก็เลยอยากจะแนะนำเป็นการเล่นนะครับในโหมดของ Golden Goal นะครับ ซึ่งข้อดีของการเล่น Golden Goal ในวันนี้ก็คือ เราสามารถที่จะเล่นนะครับ เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็สามารถที่จะทำคะแนนได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือสามารถเก็บเลเวลได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เวลานานเลย บางทีเราต้องแบบใช้ไอเทมแบบอัพเลเวลใช่ไหมครับ มันใช้เวลานานมากผมว่า แต่ถ้าสมมติว่า เอ้ยไม่ใช่ใช้ไอเทมอัพเลเวลอ่ะมันก็ไวอยู่ แต่ว่าถ้าใช้เยอะมันเปลืองใช่ไหมครับ ผมแนะนำว่าเนี่ยลองใช้เทคนิคนี้ดู ก็คือเข้าไปเล่นในโหมด Golden Goal ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะหาโค้ชสักตัวหนึ่งนะครับ มาเล่นเพื่อที่จะให้นักเตะของเราอะครับ สามารถอัพเลเวลได้เพิ่มมากขึ้นจากเดิมด้วย ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คูณ 8 เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาลองเล่นดูนะครับ ดูซิว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกันเลย มาดูกันดีกว่านะฮะ ก็เล่นกันต่อนะครับ นี่เลยผมบุกจากด้านหน้ามานะครับ ก็จะเห็นว่านะครับการเล่นแบบโหมดแบบ Golden Goal เนี้ยก็ใช้เวลาถือว่าไม่นานเท่าไหร่นะครับ ดีๆไม่ดีเนี่ยคือยิงครึ่งเดียวเนี่ย เข้าเป็นประตูแล้วคือแบบจบเลยอะเราไม่ต้องเล่นแบบนานมากนะครับ อันนี้ก็เกมอาจจะแบบแหลกๆหน่อยนิดนึง เพราะว่าผมเล่นอยู่นอกบ้าน <laughs> ดูซิ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ก็จริงๆอาจจะไม่ต้องชนะก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ยังเล่นแล้วยังไม่ได้ไอเทมเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเล่นให้ชนะก่อน ก็ตามเมื่อกี้ผมแพ้ไปนะครับ แต่ว่าเอ๊ะมันแป๊บเดียวอะ่ะ คือเราก็ได้แบบ EXP มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเราเอาไปเล่นใน My League หรือว่าอะไรเงี้ย บางคนแบบอยากเล่นตัวนี้ไวๆแล้วจะทำยังไงดี ผมแนะนำว่าลองเล่น Golden Goal ดูครับ เพราะว่ามันได้ EXP อ่ะเท่ากันกับตอนที่เราเล่นแบบเวลาเต็มเลย นะครับ อันนี้ผมก็ใช้เวลาประมาณแค่ 2 นาทีอะครับ ประมาณนั้นนะ ไม่นานเท่าไหร่ ก็เนี่ยฮะ แต่ว่าอย่างตัวนี้ผมใช้โค้ดเนี่ยครับ คือสามารถที่จะ อัพเลเวลให้นักเตะที่อายุต่ำกว่า 23 ปีนะครับ โค้ชของสเปนเนี่ยครับ คือเราสามารถที่จะทำให้ตัวละครที่เราใช้เนี่ย คือได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่า แต่ว่าก็จะเฉพาะคนที่อายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีตัวอื่นด้วยเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเฮ้ยอาจจะใช้โค้ชที่ แนะนำให้ใช้โค้ชนะครับ คนอื่นนะครับ อย่างเป๊ปหรือว่า เป็นเจเกนคอปนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มค่า EP ให้สำหรับนักเตะ 5 ดาวขึ้นไปนะครับ ก็ตัวนี้ไม่จำกัดอายุด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาดูเกมกันดีกว่า ซึ่งจริงๆผมคิดว่าแบบการเล่นแบบนี้แป๊บเดียวเองนะ นี่จริงๆผมถ้าว่าเข้าไปเลยเมื่อกี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า จะได้จบเลย <laughs> นะครับ ก็ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับการเล่น ในโหมดนี้ คือมีอยู่2แบบครับ คือ1คือเราสามารถเล่นเพื่อเอาชนะ หรือเล่นแบบยอมแพ้ก็ได้ เพราะว่าเราตั้งใจมาเก็บ ค่าประสบการณ์นะครับ ละมาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะจบกันที่กี่นาทีนะครับ ภายในเกมนะ เรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็เกมนี้ผมโดนยิงนะครับทุกคน แต่ว่าก็จบไปนะครับ จริงๆก็ถ้าชนะก็โอเคนะ แต่ถ้าไม่ชนะก็ไม่เป็นไร เราก็แบบเล่นไปตามเกมนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะยิงได้หรือว่าถูกยิงก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือเรามาเพื่อเล่นที่จะเก็บค่าประสบการณ์ให้นักเตะเรานะครับ นี่นะฮะ ถ้าดูนี่คือผมได้มา 1,680 เลย ปกติคือได้แค่ 560 นะครับ ถ้าเป็นนักเตะแบบว่าไม่ได้เข้าข่ายที่โค้ชบูธของเรานะครับ เพิ่มค่าประสบการณ์ให้ โอเค เดี๋ยวผมเล่นต่อเลย มา เกมนี้ก็ผมใช้ทีมชาติอิตาลีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ถ้าจะให้พูดตามตรงก็คือบางทีมันก็อาจจะแบบน่าเบื่อนะครับสำหรับใครที่อาจคิดว่า ไม่อยากเสียเวลามารอเล่นอะไรแบบนี้ครับ ก็อาจจะแบบรอเก็บไอเทมอัพเลเวลเอาก็ได้ครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็ยิงได้แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆคือไม่ถึง 10 นาทีในเกมครับ มันแป๊บเดียวครับ คือจริงๆถ้าเราเล่นครบ 90 นาทีในเกมนะเราจะเล่นได้ประมาณ 2-3 ตาเลย นะครับ ก็สามารถเป็นอีกวิธีหนึ่งที่อัพได้ค่อนข้างไวเลยนะครับ นี่เลย ฟรานเชสโก คอนไซเซานะฮะ ก็อัพเยอะเลยก็ซาดิโอมาเน่ของผม โอเคเลย นี่ได้ไอเทมมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ได้ไอเทมมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องแคร์นะครับ ว่าเฮ้ยเราจะชนะหรือเปล่า ทีนี้เราก็สามารถเล่นแบบปล่อยจอยเลยก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวมาลองเล่นแบบปล่อยจอยกันดีกว่าว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน มาลองดูกันดีกว่านะครับ มานะเริ่มมานะครับ ก็จริงๆผมคิดว่าเฮ้ยอาจจะไม่ต้องเล่นแบบจริงจังก็ได้เนี่ย ปล่อยให้เขาแบบ ลากมาเลยนะฮะ จ่ายมา เดี๋ยวรอดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้เขาแบบเข้ามายิงเลย เอ้ย โอ้โห หม่งไม่เข้านะ เดี๋ยวชงให้สักหน่อยนะครับ ชงให้เลยดีกว่า เป็นยังไง เรียบร้อย ก็คือแบบโดนยิงไปเลยอ่ะ เอาผมปล่อยให้เขายิงเลยดีกว่า คิดว่าถ้าเล่นเองอ่ะ ไปยิงเขาอ่ะ อาจจะนาน เพราะว่าบางทีฝ่ายตรงข้ามเขาก็แบบเล่นเกมรับใช่ไหมทุกคน แต่ว่าผมคิดว่าแบบเราเล่นอย่างนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะว่าใจความสำคัญคือเราต้องการแค่อัพเลเวลนักเตะนะครับ ให้มันขึ้นอ่ะ นี่ไง แป๊บเดียวเอง ง่ายไหม ใช่ไหมครับทุกคน คือเราไม่ต้องแบบไปเล่นหลายเกมมากก็ได้ แค่ประมาณเนี้ยก็คือได้ละ สบายๆ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ ตรงนี้เราสามารถใช้โค้ชที่เพิ่มค่าพลังให้กับนักเตะได้นะครับ ก็คือหมายความว่าตอนเล่นเนี่ยก็เพิ่มในส่วนของค่าประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้น อย่างโค้ชอาร์เตต้านะครับ เรดาฟอนเต้อย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป๊ปนะครับ อันนี้คือเป๊ปนะครับ ก็คือผมแนะนำว่าถ้าอยากให้อัพทุกคนเท่ากันก็คือใช้เป๊ปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป๊ปนะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูดีกว่า ว่าจะได้เท่าไหร่ โอเค ไป มาเลยดีกว่านะครับ เกมนี้ก็เดี๋ยวลองเล่นดู เดี๋ยวผมจะลองแบบยิงเข้าประตูตัวเองเลยรอบเนี้ย ดูซิว่าจะจบไวไหม เดี๋ยวจ่ายคืนโกก่อนดีกว่า เขายิง โอ้โห ไม่เข้า <laughs> ขนาดปล่อยไก่ขนาดนี้ยังไม่เข้าอีก อยากจะพูดเลยครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวลองผมจะลองยิงเข้าเองนะ หรือให้เขายิงเข้าดี เดี๋ยวเราลองยิงเข้าเอง จ่ายคืนไป อ้าว เฮ้ย มันออโต้เองอะทุกคน เราอยากจะยิง <laughs> เข้าประตูตัวเองมันไม่ได้อะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมลองวิ่งเข้าประตูไปเลยดีกว่า นี่แน่ เรียบร้อย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ลองดูซิว่าถ้าเรายิงเข้าประตูตัวเองแบบนี้ เราจะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มไหม หรือว่ามันจะได้ครึ่งหนึ่งหรือเปล่า ดูซิ ปึ๊บ บวกเห็นสังเกตเห็นไหมครับว่าบวกค่าพลังเท่ากัน เฮ้ย ก็ได้เท่ากันนะครับ แสดงว่านั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะชนะหรือว่าแพ้เนี่ย คือตอนจบเกมเนี่ย ก็จะได้ EXP เท่ากันทุกคนเลย ก็สำหรับวันนี้ก็คืออยากแนะนำประมาณนี้ครับ ใครที่อยากจะอัพเลเวลนักเตะแบบไวๆนะ ไม่ต้องไปพึ่งแบบว่าไอเทมที่จะมาอัพเลเวลให้นักเตะ เราก็เอามาอัพให้กับนักเตะตัวที่เรายังไม่เล่นได้นะครับ แบบนี้ก็จะประหยัดนะครับไปอีกแบบนึง ซึ่งมันก็โอเคนะ เพราะว่าผมใช้เวลาเนี่ยที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ย คือไม่ถึง 10 นาทีทุกคนมันก็แบบอัพได้แล้วอะถ้าเรามีเวลาว่างเล่นสักชั่วโมงนึงนะครับ หรือ 2 ชั่วโมงก็แป๊บเดียวก็อัพเสร็จแล้วครับ ไม่ต้องเหนื่อยมาก ก็ จบสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ